สวัสดีค่ะ ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะ ถือเป็นวันทหารผ่านศึก ซึ่งคนไทยทั่วทั้งประเทศค่ะ ได้ร่วมกันรำลึกถึงเกียรติประวัติความกล้าหาญและการเสียสละของกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ค่ะ เพื่อร่วมกันรำลึกถึงการเสียสละอันยิ่งใหญ่ ทางหน่วยขอถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของพลทหารญาณพัฒน์โคตรสาขา ซึ่งเป็นบุตรชายของพันตรีพะเยาโคตรสาขา ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานกองหนุน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 ผู้ซึ่งเป็นพ่อค่ะ ที่ได้สูญเสียลูกชายจากการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันอธิปไตยของชาติ จากการปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ขอเชิญทุกท่านร่วมรับชม และรำลึกถึงวีรกรรมของทหารกล้า ผู้ยืนหยัดเพื่อแผ่นดินไทย ขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมค่ะ
ผมพันตรีพะเยาโคตรสาขา ตำแหน่งป2กรมทหารพรานที่22นะครับสำหรับตัวของ น้องญาณพัฒน์โคตรสาขานะครับ ซึ่งเป็นลูกชาย ของผมนะเป็นคนที่2นะครับ การเติบโตของน้องเขาเนี่ยเขาก็เหมือนกับ เด็กๆของลูกทหารทั่วไปเขาก็เติบโตอยู่ในค่ายทหารเขาจะคุ้นเคยกับหน่วยทหารคุ้นเคยเพราะว่าอยู่ในบ้านพักของทหารอยู่การเห็นชีวิตของทหารทุกอย่างของทั้ง พลทหารทั้งอะไรทุกอย่างในค่ายเขาก็มาคุยกับพ่อกับแม่ว่า เขาอยากจะ เป็นทหารครับซึ่งความใฝ่ฝันของเขาก็คือเขาอยากเข้าเป็นนักเรียนในสิบทหารออนไลน์แต่ว่ามันออนไลน์กรณีพิเศษก็คือสมัคร2 เดือนก็คือต้องเข้าไปเลยนะครับแต่ไปสมัครผมก็คุยกับน้องว่า ลูกอยากไปอยู่หน่วยไหนเพราะว่าเขาที่ถ้าจะให้เขาสมัครเนี่ยเขาต้องไปอยู่ที่ หน่วยเดิมของพ่อนะครับก็คือ กองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่3คือเขาเติบโตจากที่นั่นจากนั้นก็2 เดือนนะครับน้องก็ไปรายงานตัวช่วงการฝึกทหารใหม่เป็นทหารผลัดที่2/67ช่วงนั้นก็สถานการณ์ของ ในพื้นที่ของไทยกัมพูชาก็เริ่มจะมีปัญหากันแล้วซึ่งหน่วยกองพัน ทหารราบที่2กรมทหารราบที่3เองเนี่ยเขาก็ได้ จัดกำลังเป็นส่วนหัวนะครับไปอยู่ในพื้นที่ของ ปราสาทโดนตวนในพื้นที่ของปราสาทเขาพระวิหารตอนนั้นน้องก็ได้มาคุยกับทางพ่อว่ากับทางพ่อทางแม่ว่าน้องจะขอสมัครไป ช่วงสถานการณ์ที่เริ่มยิงก็คือวันที่24 25นะครับ น้องก็เสียวันที่26นะครับช่วงนั้นก็คือวันนั้นสถานการณ์มันรุนแรงคือการยิงปืนใหญ่แล้วก็ BM 21นะเข้ามาในฐานปฏิบัติการของน้องนะครับปรากฏว่าสะเก็ดระเบิดนะโดนเข้าที่บริเวณหน้าอกด้านซ้ายของน้องนะครับ ก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนนั้นไม่รู้สึกตัวนะครับ ก็มีการช่วยเหลือ จนมาถึงโรงพยาบาลกันทรลักษ์แต่ว่าน้องก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็เสียชีวิต
ค่ะ จากเมื่อสักครู่เราได้เข้าไปสัมภาษณ์พันตรีพเยาว์โคตรสาขานะคะ และในตอนนี้ค่ะเราอยู่กับพันโทธนพลศรีวุฒิพงศ์ค่ะ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 22 ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองคะอยากให้ท่านรองนะคะได้ กล่าวถึงมุมมองความคิดเห็นของวันทหารผ่านศึกให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับชมรับฟังสักเล็กน้อยค่ะ
ครับผมขอบคุณน้องกล้วยครับวันที่3กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับก็วันทหารผ่านศึกเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยนะมาระลึกถึง ทหารที่เขา เคยผ่านการปฏิบัติ ภารกิจตามแนวชายแดนปกป้องอธิปไตยของชาติ นะว่า ในครั้งหนึ่งเนี่ย เรายังมีวันนี้อยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่ามีใครบางคนเนี่ยที่เขาเสียสละยอมที่จะไม่มีวันพรุ่งนี้ ยอมที่จะเสีย สละชีวิต เลือดเนื้ออวัยวะบางอย่างของเขา ไปให้กับคนรุ่นหลังของเรา ลูกหลานของเราเนี่ยได้มีอนาคตที่ดีขึ้นมีความปลอดภัยและมีความมั่นคงตามแนวชายแดนมากขึ้นและใช้ชีวิตได้ดีขึ้นกว่าคนรุ่นเก่านี่ก็คือวัตถุประสงค์จุดประสงค์หลักๆที่เรามารำลึกถึงในวันทหารผ่านศึกในวันนี้ครับ
ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย